รอยสักเต็มเลย
สวัสดีครับ พูดไมค์ได้ไหม
เป็นผู้เล่นใหม่ไม่รู้วิธี
ผู้เล่นใหม่หรือเปล่า
โทษทีครับ โทษทีครับ เพิ่งมาครับ
อ๋อมากันกี่คนครับเนี่ย
คนเดียวครับ
อ๋อโอเคเรายังไม่ให้คุณไปนะถ้าคุณยังไม่ได้ของจากเราเดี๋ยวเราเอาของมาให้
ให้ของเยอะ
ใจดีจังวะ
เออให้ของอีกแล้ว ระวังมันเข้าบ้าน
ใจดีไปอีก
ใจดี
ชุดไหนชุดโทนสีไข่
เอ้ยเช้าละโอ้หนาวหนาวหนาว
เช้าแล้วเหรอ
อุ๊ยปืนใครเนี่ยใส่กล้องสองอันสามอันเนี่ย ควักอยู่เนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันนะ
ปืนพี่มอสแน่เลย
ใช่เหรอ
พันไอ้สายเส้นทางมาเลยนะ เฮ้ย ปลาเน่าเปล่า
ปลาไหม้มั้ง
เออปลาไหม้ไม่ใช่เหรอ
อันนี้ครับ ขาดอะไรหรือเปล่าเนาะ ครับผมเดี๋ยวผมเปิดประตูให้ บ๊ายบายครับไว้เจอกัน
เอียงมันวะนะ มันมาจากโซนหนาว
จะรอดไหมเนี่ยถามจริง
มีขับรถเลย <laughs> มันขับรถอะไรมันวะ
จะรอดไหมเนี่ย
ตลกอ่ะ
เพื่อนร่วมเซิร์ฟเวอร์
ไปเช้าแล้วไปฟาร์มเหล็กกัน
เสร็จแล้วเราก็ไปยิงเขาใช่ไหม
<laughs> ไม่ไปฟาร์มเหล็กกันดีกว่า